พี่ทหารสู้นะครับ ขอให้ทหารสู้ๆนะครับ
ที่นี่นะครับโรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยาโรงเรียนกองทุนการศึกษารุ่นที่3พวกเราชาวนาดีจากคณะครูบุคลากรนักเรียนรวมถึงผู้ปกครองนะครับมีความห่วงใยในสถานการณ์ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการรับบริจาคสิ่งของจากทุกภาคส่วนนะครับก็ฝากไปถึงในแนวหน้านะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับในแนวหลังก็จะสนับสนุนวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้สถานการณ์เป็นปกติโดยเร็วขอเป็นกำลังใจครับขอบคุณครับ
สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลา
สวัสดีครับ พี่ทหาร ครับจากโรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยานะครับหนองบัวลำพูเขต2ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับทางหน่วยงานการศึกษาก็เป็นกำลังใจให้กับรั้วของชาตินะครับส่วนทางนี้ก็จะดูแลลูกๆนักเรียนก็จะเป็นอนาคตของชาติเช่นกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับสู้ๆครับ
ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
หนูเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยาขอส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ
กำลังใจจากแนวหลังส่งกำลังให้แนวหน้า เย้
แนวหลังนะครับที่เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารทุกคนที่ อยู่ชายแดนปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแข็งแรงแล้วก็มีชัยกลับมา
วันนี้จากหนองบัวลำพูนะครับกำลังรับบริจาคของที่ไปช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนแล้วก็พี่ๆแนวหน้าทหารทุกคนนะครับขอให้พี่แนวหน้าทหารทุกคนสู้ๆครับเพื่อชาติครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง
ฝากกำลังใจถึงแนวหน้านะคะสู้ๆค่ะถ้าพร้อมต้องการกำลังเสริมพร้อมค่ะไทยแลนด์
แต่ที่รักไม่ ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคนที สลาย ทุกอยากเป็นชาติ ให้ประเทศไทยทวี
จะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย